สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ตาชนบทมาอีกแล้ว <laughs> มาทำไม มาทำไม มากินอีกแล้ว มากินอีกแล้ว ไม่ได้กินโชว์นะคะ <laughs> ไม่ได้กินโชว์ แต่ว่าจะมา มาอะไรนะ มาอวด มาอวด <laughs> ยายแต่เล่าเนาะ ยายเล่าให้ฟังอยู่เสมอว่าตอนนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ไปซื้อของนะ อืม เนี่ย วันนี้จะกินข้าวต้ม โอ้ย กว่าจะตั้งกล้องได้ กว่าจะอะไรได้ ข้าวต้มยายอืดแล้ว อืม เดี๋ยวไปต้ม <laughs> เดี๋ยวไปต้มน้ำมาเติมก่อนเด้อ วันนี้กินข้าวต้ม ยำไข่แดง หมูหยอง เอฟ ซี ให้มา แล้วก็จิ้งหรีดทอด อ้อ ฮะ เนี่ย ชนบทไม่ได้ไปตลาดนะ อยู่ ไป ไปเมืองไทยสี่เดือนกลับมา ยังไม่ได้ไป เนี่ย ยำไข่แดงยาย โชว์ยำไข่แดงก่อน อันนี้ในนี้นะ จะบอกให้ทุกอย่างในนี้ของแช่แข็งหมดเลยนะ ของแช่แข็งทุกอย่างเลย ไข่ ยายเอาออกมาจากช่องฟิต ออกมาจากช่องฟิตแล้ว ไข่แดงมันจะแข็งนะ ออกจากช่องฟิต ไข่แดงมันจะแข็ง ยายก็กระเทาะออก เทน้ำปลาใส่ ใส่น้ำตาลหน่อย เหมือนไข่ดองน้ำปลานะ แต่เทน้ำปลาใส่สดๆ แล้วก็ทิ้งไว้สัก สามสี่ วัน ก็เอามาใช้ได้เนาะ หอมนี่ก็มีอยู่อันเดียวมันเหลือ <laughs> ยายก็เลย <laughs> มันปอกแล้วอะนะ ยายก็เลยแช่ฟิตไปกับ กับพริกเนี่ย พริกในสวนสีเขียวๆเนี่ย อืม หอมก็แช่แข็ง แต่หอมแดงเอาไว้ได้อยู่ แต่อันนี้มันปอกแล้วนะ ยายก็เลยเอาแช่แข็งไว้กับพริก แล้วก็ขิง ก็แช่ แช่แข็ง มะนาว ก็แช่แข็ง ทุกอย่างแช่แข็ง อืม มา อืม อยู่เมืองไทยยังไม่ได้กินเลย อร่อยนะเนี่ย อากาศหนาวหนาว อืม ข้าวต้มเนี่ยก็ ข้าวที่ยายหุงกินเมื่อวาน ข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวนะ ข้าวแล้วเราก็มาใส่น้ำแล้วก็ต้มต่อ อืม เอาแค่นี้พอ อันนี้มันก็จะหนึบหนึบ มันจะหนึบหนึบนะ อืม ยายไม่มีอันนั้นมา ลืมชิชชู่ มาเนอะ ไม่ได้กินโชว์นะคะ <laughs> แต่จะมาเล่าให้ฟังนะ เนี่ยแหละ อยู่ได้เป็นเดือนนะ เดี๋ยววันจันทร์นี้ก็จะไปซื้อของแล้ว นางเอกของงานก็อันนี้แหละเนาะมันรสชาติยำกินกับข้าวต้ม หมูยองนี่นะ ยายเอามาหมดเลยนะ ที่แฟนคลับให้มา <laughs> ยกมาทั้งถุงเลย กลางคืนก็นั่งกินหมูยองนั่งกินเล่นๆ อืม พริกก็แช่แข็ง พริกเราเอง โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ จิ้งหรีดนี่จะมาเอามาทอดกินกับ ตำขนมจีนแต่ลืม <laughs> อืม จิ้งหรีดไข่ ไหนวะ หากระดาษก่อน อากาศไม่ดีเลยเพื่อนๆ ฝนตกลมแรงทุกวันเลย ลงไปในนี้ด้วย มันจะไปนี้มันจะได้มีน้ำยำเนาะ <laughs> เออนี่อันท้า แดงๆบอ คืออันนี้มันรสจัดไง มันก็จะได้มีรสจัดๆ ใช่ไหมกิน กินเอง จะเป็นอะไรล่ะ ยายอยากกินมานานแล้วยำไข่แดง มันไม่มีเนาะทำไม่เป็นเนาะ ไม่รู้อะทำยังไงไม่รู้ยายก็ทำอย่างนี้แหละ เคยทำแต่ไข่เค็มกว่ามันจะได้กินมันช้า อืม อืมจิ้งหรีดก็อร่อยนะยำ แซ่บอยู่ <laughs> น้ำยำมันอร่อย ใส่อะไรก็อร่อยเนาะ ร้อนแล้วร้อน เจอขิงเข้าไป เจอขิงกับข้าวต้ม หมูยองเนี่ยอร่อยมากเลย ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะ <laughs> ทั้งจิ้งหรีดทั้งหมูยอง <laughs> ขนมาหมดเลย จิ้งหรีดก็ขนมาหมดเลย หมูยองก็ขนมาหมดเลย บอกว่ายายว่ามันไม่หนักไง หมูยอง เดี๋ยวไปเติมข้าวอีก บ้านเราไม่อยากหรอกเนาะ ข้าวต้มมันร้อน ไข่แดงเนี่ยมันหนึบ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 นะ พอเราแช่แข็งแล้วมันจะ ไข่มันจะแข็ง ว่าพริกไข่ปลูกเนี่ยเผ็ดจังเลย น้ำองุ่น ทำเอง <laughs> เดี๋ยวขอไปเติมข้าวก่อนเด้อ <laughs> ขอแอบไปเติมข้าวก่อนเด้อ จิ้งหรีดนี่ยายไม่รู้คุณเก็บแกทำมายังไงไม่รู้ ตากแห้งหรือว่ายังไงไม่รู้ยายไม่รู้นะ มันจะแห้งแล้วนะ มันแห้งแล้ว ยายมายายก็เอามาคั่วนิดหน่อยหรือว่าลงน้ำมันนิดหน่อยก็ กินได้แล้วกรอบ สับ กินกับส้มตำเนาะ มีเยอะมีเยอะ <laughs> อืม มันออกนึบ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 นะไข่แดง ไข่แช่แข็ง <laughs> แค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวขอแอบไปเติมข้าวก่อน <laughs> ไม่โชว์ไม่กินให้ดูเยอะ <laughs> เดี๋ยวไปแอบเติมข้าวก่อน แค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงคิดถึง <laughs>